อรุณสวัสดิ์ สวัสดีมิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official พี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้า เช้านี้ว่าสิไปหนองปลาแต่เดิก หากุญแจรถบ่เห็น บัดนี้ผู้ข้าเลยบ่ทันได้ไปครับ จักหน่อยพุ้นล่ะคือ ได้รับฉันทานุมัติจากทางผู้บริหารว่า ไปคืนนี้แหละ ไปมื้อนี้แหละครับ เข้าสถานที่ทำการแสดงพรุ่งนี้ก่อน 2 ทุ่ม ว่าซั่นว่า ประมาณเที่ยง วางบ่ายโมงนี่แหละ นี่เฮ็ดหยังอีก เฒ่าผีปอบ เป็นตาสิแตกบ่พอ มันมีปลากินบ่นี่ ปลาบ่อนไหม ปลาหยังอ้วน นี่ทีมงานหลังครัวครับ โอ้ ไม้หลาย ไม้หลาย เอ้ย บ่มีหยังไหน กูเห็นคักก็แม่นไม้นี่แหละ เห็นตอนมันน้ำบกบ่ ไม้กองวงยองอยู่ ว่าน้ำเลิกพร้อมตัว ว่าลงมึงอยากเสียชีวิตตินี่ น้ำเลิกก็ยังนี่ ไปได้มาใส่ได้วันตอนนี้
บ้านแพงแล้ว
ปลาได้ไหม
อาทิตย์เอามาถังหนึ่ง
โอ้ โห ก็ทานดีๆ กว่านั้นเนี่ย พอเห็นว่าก็เลย
เออ ว่าอยู่บ่อ้วน มันหิวข้าวแฮง มึงเจ้าเบิ่ง
ไปกินข้าวว่านเมาเหล้าเนาะ
กินปลาดิบปะนี่
เออ
บ่แล้วปลาสุกเลยเนาะ
จี้แล้วบ่ได้ไหม้ปานใดก็กินได้เลย
โอ้
ที่แรกว่าได้เผาอร่อยว่าซั่นว่า
แต่ว่าอยากง่ายนี่ โอ้ย มีกระทะน้อยใบหนึ่งทอดนี่ จังกินได้ทุกส่วน
นั่นล่ะ
โอ้ย เอาเฮ็ดถ่านดีๆ กว่านั้นนี่ เห็นว่าก็เลย แต่ว่าก็ปิ้งได้อยู่ดอกว่า เอาไฟไว้ข้างหนึ่ง
มันหิวแฮง มันให้ข่อยเผาให้มันกินนี่เลย
โอ้ เผาเอาเลยติ
บอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ หิวข้าว
ปิ้งปลาพะนะพี่น้อง ปลาแห้ง ใครยืนเป็นปลาแห้งมันสุกไวอยู่ดอก
ออกไปบ่มื้อนี้
มาถามเอากุญแจรถ ว่าคุณนายไปเอากุญแจรถมาพะนะ โทรก็บ่ติด ว่าสิไปแล้วเด้มื้อเช้านี้นะ
เห็นผู้ใดเสียงผู้ใดติดรถเครื่องรถมื้อเช้า
พ่อใหญ่เด้ พ่อใหญ่มาสด้าเด้ พ่อใหญ่ที่ขับรถบัสนะ
นี่มาสด้า แม่ยิ้มเจ้าเห็นได้จักโตซั่น นั่นแม่มีดไปสินเอาแหนงไม้ไผ่มาเฮ็ดคันเบ็ดบ่เป็นเนาะ มีอันนั้นมันป้อมเบ็ดบ่นั่น ลอยลองแลงอยู่นั่น หรือว่าขวดน้ำไปซื่อ
ป้อมเบ็ดเราเลยสามอัน
เออ มีเหียบ่ฮะนี่ บ่เสียบเหียไว้ ถิ่มแต่ขวดน้ำไปซื่อ มันบ่กินขวดน้ำนี่ปลา
ขวดเหียแล้ว
มันวิธีปิ้งปลาของเรา มันก็สุกอยู่ดอกหวา มันมีถ่านอยู่
จะเบิ่งแหน่ เบิ่งหุ่นคนกินเนาะ
มันกินซุแนวจักหน่อย มันยำถาดพาข้าวตัวจักหน่อย บางอ้วน
แตะแตะ
โตเลยดิ กูประจางเนี่ย
เฮ้ยยิ้มอยู่นี่ตินี่มองอยู่ตินี่ เพราะว่าเมียนมันสะอาดกว่านี่เนี่ยพอ
ปิดวงกับเมื่ออยู่นี่ครับ
มองเก่าข่อยอยู่ตัวนี่อาสมเก่าข่อยตัวนี่ปีขายเขามันอยู่นี่หมดปีนี่นี่
ของกระเทยก็มาอยู่เต็มอยู่
มันหกโพดบ่เก็บอายะออกเลยเนาะ
มันแต่งให้เดียวอยู่ดีเลยเนี่ยปั้นเท่าไหร่บ่เนี่ย
พี่น้องน้องนี่มีปลาในมือฝนตกแห้งปลาเบิ่นขึ้นเซี่ยวซะพี่น้อง ปลาน้ำไหลไปใส่หมดว่ามือฝนตกน้ำเต็มนี่เลยมีล้นนี่เลยมีน้ำไหม
ปลาหมอ
มันมีทออยู่หม่องไหนวะ
สมเพิ่น
เพราะว่ามันท่วมหมดเด้นี่มื้อนี่มื้ออันฝนตกแห้งๆเหลียวมา
สมเพิ่นไล่จับปลาหมอได้ทางปีนึงเลยเนาะ
หอดลงขั้วพุ่นแล้ว
อยู่เราสบายเด้เขาจับ ปลาเค็งไข่ทอดไข่ทอด
ท่วมจนปลาเบิ่นขึ้นนี่ครับมื้อนั้นพี่น้อง มื้อฝนตกแห้งๆ ไปแล้วเบ็ดพญยิ้มร้อยเขาฟังหมดแล้วไหม
พูดละสองตัวนะ กับตัวนี้นะ ตัวใหญ่กับตัวน้อยของเจ้าตัวกลางสองตัว
ปลามันบ่อึดดอกกันปลาตะเพียนหมู่ปลาหมู่นี่ว่านข่อยไป ฝายนั่นได้แต่ปลากระเยงเนาะมีแต่ตัวซ้ำ
เออมันเป็นหนาอยู่นี่
โอ้ยปลากระเยงไข่มีตัวใหญ่ๆตัวงาม
แน่
ตัวใหญ่แซ่บเหรอตัวใหญ่
เฮ็ดนิสัยกาแฟกาแฟเอามาไหม
เอามาต้ม
ตัวซ้ำด้ามมีดก็มีปลากระเยงยังว่างึดวะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย โอ้ตัวนี้บอน
ฮะ เฮ้ย รถน่ะจูยาข่อยแต่ว่ากินอะไร
ไปว่าสิไปจะเข้าไหม อันคุณนายแป๋วบัดเอากุญแจรถมาแล้วบัดนี้โทรบ่ติดบัดนี้ น้องบรรยากาศฝนลิ้นนี่พี่น้องพายุเข้าเด้มื้อนี้เริ่มมื้อนี้เด้นี่ พายุเริ่มมื้อนี้ ส้น ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนี่บ้านปาโกยนี่ฝนตกเบิดขึ้น อุบล ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ โคราชพูนฟังพุ่นย้อนลงไปทางภาคกลาง
ไปบ่วันนี้ไปออกล่าปะ
ไปยังไงบ่มีรถอ่ะ
โอ้อากาศขึ้นหนาวเถอะล่ะ
โอ้ยหนาวอันนี้แม่หนาวมึงลุงแก่เสียให้นังคันหนาวอะ
เนี่ยรถไฟอยู่ไปกันได้
โอ้ยหยอยเออไปหยอยยืมเนี่ย ไปเติมน้ำมัน โอ้ยยังแต่ว่าเติมน้ำมันเถอะ
น้ำมันรถเราเต็มถังตลอดเลย
เอาให้เศร้าเดียวก็พอละ
มันมีเงินเติมมันนะ
เอาเศร้าเดียวก็พอละอย่าให้ข่อย
มันจะเบิดเจ้า
ข่อยเที่ยวเติมรถคันนั้นไปตึกเหียข่อยหมดเงินบ่หน่อยเด้อเดี๋ยวนี้
มันว่ามันสิเบิดเจ้าว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
เจ้า
เออ คันเจ้าบ่เติมก่อน เติม 20 บาทก็ได้ตั๊ว
เติมให้อยู่
ไม่ต้องเติมไม่ได้แล้ว
เออ บ่เติมเจ้าให้จูงมาแล้ว
เอามา กุญแจรถเอามาแล้ว
มา มา ข่อยไปเติมให้ดอก เอา 40 ก็พอเด้อ อย่าไปเติมหลายกว่านั้นเด้อ
บ่เติมมัน เพราะเจ้าขี่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเติม 40 บาทนี่ล่ะ มัน
มันก็ 40 แหละ 50 นะ
โอ้ย อย่าเติมหลายเลยเถอะพ่อ
เพราะว่า
แต่ข่อยก็ซ้ำซื้อปลากินนี่ อันว่านมาข่อยก็บ่กินปานใดเด้อ
เราให้เขา เราให้เขาเฮ็ดเลย
ให้พี่ให้น้องกินนำกันนี่แหละ ปิ้นไปนี่ โอ้ย ข่อยว่าบ่สุกแท้ๆ ปลาหมู่เจ้านี่ ปิ้งปลา
ยังเหลืองแล้ว มันแห้งอยู่
มันติดเหลืองแล้วติ
เออ ติดเหลืองแล้ว
เอาเป่าไฟขึ้นอีกหน่อยเนี่ยพอ เฮ้ย แต่ว่ามันไคอยู่ มันเป็นปลาแห้งเนาะ
เออ ให้มันเหลืองๆ มื้อมันใหม่โพด
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
สุกอยู่ มันลงต่ำอยู่
ลงต่ำติ ห้ามันออก 4 5 6 เดี๋ยวเจ้าสิบ่ตายติ ลงต่ำ
ใช้ลืมอยู่
<laughs> ออก 4 5 6 ไปหม่องนี้บ่ผิดหวังดอก ปลา โอ้ย คันมันไปได้แต่เช้าข่อยนี่ โอ้ย ม่วนปานนี้ข่อยได้หลายแล้ว
หม่องเก่า
ข่อยตื่นแต่ตี 4 ครึ่งพุ้นนี่ ข่อยตั้งใจว่าสิไป บัดนี้หากุญแจรถบ่เห็น ว่าแล้วข่อยไปกัน เพราะว่ามันต้องไปช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นแม่นสิยังสิได้ไปไหม ไปหาหว่านแหจะเข้ากัน เฮ้ย อยู่ให้เจ้าหาเคียงไว้ถ่าเลย เออ คันอยากกินลาบปลา ข่อยไปบ่มีผิดหวังดอก ข่อยไปนั่นน่ะ เอาจากคว้าสู้ <laughs> ไผสิลาบปานใด ข่อยก็บ่มาลาบสู่กินแล้ว ข่อยหามาให้แล้วแหม พี่น้อง น้ำเต็มสาง โอ้ ตัวนี้มีพญายโยย สวบอยู่ฟังเนี่ย ได้กุญแจรถนำพญายโยยแล้วครับ พญายิ้มครับ ป๋ายิ้มเขา อันนี้อยู่ กุญแจมันอยู่รถ อยู่นำมัน คุณนายแป๋ว เกรงใจเพิ่นบ่กล้าปลุกเอานำเพิ่น เขาเจ้านอนอยู่ เขาเจ้านอนดึก เฮ้ย มันคิดจังได๋ยังตื่นมันตอนนี้ ไปสิไปลงน้ำลงหนองอีกก่อน ฝนรินแล้ว บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน